สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาลากลำดับเส้นอักษรจีนกันนะคะ 早上好 เด็กๆ ลากขาหน้าลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อไปใส่หลังคาไปข้างหลัง ลากขาลงมาให้เท่ากับขาหน้าค่ะ ขีดบันไดกลางค่ะเด็กๆ ปิดประตูข้างล่างค่ะ ปิดรั้วยาวไปข้างหลังค่ะเด็กๆ ลากเสากลางลงมาข้างล่างค่ะ เอาดินสอไว้ข้างบน ลากเสากลางลงมาค่ะ ใส่ลิ้นตรงกลางเสาไปข้างหลังนิดนึงค่ะ ปิดประตูรั้วยาวไปข้างหลังค่ะเด็กๆ เอาดินสอไว้ข้างบน นั่งสไลเดอร์มาข้างหน้า ขาเป๋ไปข้างหลังค่ะ ต่อไปขาเป๋มาข้างหน้าค่ะ ลากหลังคายาวไปข้างหลังค่ะเด็กๆ ใส่หลังคาไปข้างหลังนิดนึงค่ะ ขาเป๋มาข้างหน้า ลากขาลงมาตรงๆ ข้างล่างแล้วมีตะขอ ลากเส้นตรงกลางเสาไปข้างหลังค่ะเด็กๆ 早上好 ตอนเช้าสบายดีค่ะ เหนื่อยจากการเขียนแล้วเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
เรามาร้องเพลงไปพร้อมๆ กันนะคะเด็กๆ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见 เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ